ภูเขาสวยๆภูเขาหิมาลัย หิมาลัยไม่ใช่หิมาลัย อันนี้ก็น้ำตกจากธรรมชาตินะจ๊ะ คือแค่เอาตรงนี้มาก่อขึ้นอิฐแล้วก็เอาก้อนหินมาวาง ส่วนน้ำตกนี้ไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยจ้ะน้ำตกนี่มาจากภูเขาสูงๆนี่จ้า เดี๋ยวจะพาพาไปถ่ายทางโน้นมันถึงจะเห็นภูเขาสวยๆเนาะ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเสียบปลั๊กเด้อนี่ ฟรีจ้ะฟรีฟรีจากภูเขา สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าเด้อจ้าวันนี้มารับสาวกรุงเทพจะไป เที่ยวบ้านแม่เอ็มม่าด้วยจ้ะเด้ออืมชอบวิวตรงนี้มากวิวบ้านอันของ น้องเกสาวกรุงเทพเนี่ยคือติดกับภูเขามากเนี่ยเห็นไหมเห็นลานตรงขวามือไหมไอเกขึ้นไปเล่นไปถ่ายรูปดูอยู่ว่าสั้น บ้านหลังนี้ก็มีฟาร์มวัวจ้ะเขาเลี้ยงงัว บ้านแม่เอ็มม่าคนอีสานเลี้ยงเรียกว่าเลี้ยงงัวเนาะจ้ะเนาะเบิ่งมันเบิ่งมันเศร้ามันเข้ากล้องมันสู้กล้องเห็นไหมภูเขาสวย อันนี้น้องวัวก็เป็นนางแบบให้แม่เอ็มม่าได้จากผลกินหญ้าไป เอามัฟฟินมาส่งน้องเล็กจากสาวสาแก้ว ก็จอดถ่ายวิวสวยๆแล้วก็จะกลับไปแล้วจ้ะกลับบ้านแล้วมารับสาวกรุงเทพแต่เอามัฟฟินมาส่งสาวสาแก้ว <laughs> ไปแล้วจ้า ไม่ถึงบ้านหรอกจ้า ออกมาจากบ้านน้องเล็กแล้วก็ ขับรถมาก็มาซื้อเครื่องดื่มน้อยนึงแล้วก็ แวะมาถ่ายวิวทะเลก่อนน้อยนึง เนี่ย ก็จะกลับบ้าน ไปทำกับคงกับข้าวกันวันนี้ปาร์ตี้เลยนะจ๊ะน้องฮาวาย ปาร์ตี้แม่วันนี้ไม่ใช่ปาร์ตี้ลูก <laughs> รู้สึกว่าปาร์ตี้ของคุณแม่นี่จะบ่อยกว่าปาร์ตี้ของคุณลูกเนาะน้องฮาวาย สวยไหมจ้าวิว อาจจะแบบไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เด้อเพราะว่ามันไม่มีแดดเลยวันเนี้ย วันนี้มีแต่เมฆ หมอกไม่มี แดดก็ไม่มีมีแต่เมฆจ้ะ
น้ำหวานเหรอ หวานต้มเส้น
มาถึงบ้านประมาณชั่วโมงกว่าจะก็ทำโน่นทำนี่ไป
ก็เลยโพสต์ ก็เลยว่าเออจะไปบ้านนั่นน้ำหวาน
เสร็จแล้วน้องกุ้งก็ได้
ไอ้นั่น มา
ตามตามก้นมาจากก็ชวนกันมากินข้าวเนาะ
ยังไงพี่ก็จะตัดเสียงออกอันเนี้ย
แม่อาม่าก็
เพราะว่า
ทำปลาหมึกทำกุ้ง
กับปิดใหม่กันเนาะ
บอ
ทำไส้นั่นแหละพี่น้องมาเบิ่งว่ากินเมนูของเฮามีอหย่างแหน่มื้อนี้
จะตัดเสียงจะใส่ music ไม่ปิดขี้เกียจ อืมพูดไปเลยอันเนี้ย อืมใส่กัน
งานการยังไม่ได้นี่
ทำไม ไปยุ่งกับมันทำไมวันศุกร์อย่างเงี้ย
คุมเพลิงอันนั้นเจ้าเองนะ
อันนี้จะทำอาหารให้ฝรั่งนะจ๊ะเด้อเนี่ยส่วนคน
อะไรนะไส้ตันเจ้า
จ้า
ไทยกินของแซ่บๆจ้ะ
มันเปื่อยมันจะได้ไม่ต้องเคี้ยว <laughs> น้องหลาน
อ๋ออันนั้นให้สามีเหรอคะ
ให้ทั้งสามีทั้งเด็กนี่แหละ
อ๋อ
คนไทยก็ได้ถ้าคนไทยกินเป็น <laughs> เอม่าชอบนะไม่ชอบ
คืออะไรฟิสเกตาเซงเหรอ
หนูอยากรู้ว่ากระมังสีใสๆนั่นเราไปใส่
เอ่อ แล้วก็ มันเป็นพาสต้าด้วยไหมน้ำหวาน
อ๋อมักกะโรนี
เออมักกะโรนีมักกะโรนีสั้นอ่ะเออไม่ใช่พาสต้า เอม่าชอบช่วงมันลดราคานะจะซื้อเยอะเลยอันนี้ไม่ลด
มัน จะมาเปลี่ยนอยู่นี่ตลอดไม่ได้นะลูกแม่กดไม่เป็นนะเดี๋ยวมาม่าไปเอา iPad มาให้ มันวิ่งเยอะจนเหงื่อออกหมดแล้ว
อืมมันฮ้อน
อายืมค่ะ
เฟซบุ๊กของคนทางประเทศไหนไม่รู้คนไทยเรา
เอาไข่มีสองหน่วย
อืม
แล้วเขาบอกว่าเห็ดอะไรนะที่เราไปหาเห็ดสเตนซบเราเนี่ย
อืม
อืม
เห็ดมาที่นอร์เวย์เราเนี่ยเขาบอกเขาเรียกเห็ดหลินจือเหรอน้ำหวานมัน
ใส่บักพริก น้ำปลาน้ำก็ได้ขั้นอ่อยมากนะ
เอาเหรอ
น้าคิดว่าเขาอยู่ประเทศทางนู่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยไปไปหาแล้วเอามาตากแห้งเพื่อนว่า เมื่อวานนะนะเลือกดูแล้วเห็น
แพงบ่แมนว่าเฮ็ดอันนี้นั่นแพงไม่ใช่เหรอกุ้งไม่รู้เหมือนกัน
เลยจำไว้เนี่ย
อืมอืม
ใช่อะ
เราอยู่ประเทศไหนรู้นี่แหละ
บ่แม่นนะว่าไม่ใช่หรอก
Google แล้วล่ะ
แต่ไม่ใช่นอร์เวย์ไม่ใช่สวีเดนก็แล้วกัน
อืม
เมื่อวานนี้ทำได้เล็บหนึ่งที่ช่วย
<laughs> แล้ววันนี้ได้อะไรมั่ง
ก็กำลังจะนั่งลงกำลังจะทำยังไม่ได้เลย
ตื่นพอดี
ตื่นพอดี
ทำเองก็ได้เหรอน้ำหวาน
อืม เอาสั่งเนาะเขาเป็นช่าง
ได้ เอา
เนี่ย
แค่ใช้
เอ็มมาอืมขมแมวด้วยนะขมแมวด้วย ตอนนี้ขมแมวได้อยู่แต่ถ้าอิ่มแล้วขมแมวไม่ได้โอ้ยสุดยอดเนาะ
เนาะ
ยำไส้ตันจ้ะสูตรน้องกุ้งสาวลำปางจ้าแล้วก็ใส่ปลาร้ากี่กษัตริย์นะกุ้งสี่กษัตริย์เหรอ
สี่เหรออืม
เออ ปลาร้า
เรียนแบบไม่ได้เลยนะเนี่ย
ปลา เออปลาร้าเอามาเองด้วยนะที่บ้านแม่มาปลาร้าไม่อร่อย
โอ้
อืม รอประดับอีกเหรอ อืมมีโรยหน้า อ่า ใบแมงลักด้วย
ใบสะระแหน่ เอ้ยแมงลักเออ โอเคยกค่ะ
เออไปยกจัด อ่ะเอาหน่อยเขาจะได้เอขึ้นชาย ขึ้นชายหรือขึ้นช่ายเหรอ เออใส่ตรงกลางก็ได้ ยื้อเอานะจ๊ะใครอยากกินอะไรก็ยื้อเอาเด้อ ยำ
เขาแต่งจานสวยเหมือนเขาเลยเนาะเหมือน
อืมจ้าเขาบอกว่าคนเหนือสวยทำอะไรก็สวย
เนี่ยทำอยากอยากถ่ายเลย
สุดยอดเลย
อืมหาไปฉายไปด้วยนะ สุกแล้วจ้าอาหารเอมม่าของเด็กใครอยากกินก็กินได้ แต่ว่าไอ้ แล้วก็ให้คุณสาด้วยจ้ะคุณสาแม่เอมม่าด้วย อันนี้อร่อยอยู่ได้นัวนัวแซ่บอยู่ แต่ว่าแม่เอมม่ากับบะมักไม่ต้องจัดตกแต่งแล้วถ้าใครอยากกินกับสลัดก็ได้ด้วยจ้ะมันจะเป็นปลา แล้วก็ครีม แล้วก็เกลือพริกไทยนั่นแหละจ้ะแล้วก็เส้นมักกะโรนี เดี๋ยวลูกชายพี่เอสก็จะลงมากิน ถาดนี้เขาให้กินสามสี่คนแล้วเนี่ย กินได้สามสี่คน เขาจะบอกมา แต่ว่าลูกชายแม่มากินคนเดียวจากถาดเดียว เพิ่มพลังเพิ่มกล้าม อืมกินอะไรกันไม่มีสมบัติผู้ดีเลยดังกรุบกรุบกรุบกับ อ้าวชิมโซเฟียชิมกับเอมม่าถ้าชอบก็จะ ถ้าชอบป้าก็จะตักให้เออป้าก็จะไอ้ตักให้ชิมก่อนเผื่อหนูชอบ อร่อย เป็นเอ่อสปาเอ มักกะโรนีกับป้าไม่ได้กินด้วย
เอา
ไม่เนาะ
สี่เม็ด
สี่เม็ดเลยใช่ไหม
กุ้งทำไมสากเล็กจังอ่ะ
เพิ่นสักไงอยู่พุ่น
โอเค
สากใหญ่
ฮะ
นั่นเหรอสากใหญ่อยู่
พอแล้ว
จืดน้ำปรุงน้ำปลาน้ำ
นู่นเหรอ
ไม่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 
เนี่ย
แซ่บแล้วใช่ไหม
อย่างอื่นก็นัวสุดแล้ว
ไอ้ที่สากใหญ่ไม่รู้เรื่องอะไรว่าเขาพูดอะไรให้กินอย่างเดียว ใส่จานไหนให้น้ำหวานนะ อืมเนี่ยในจานนี้ก็ได้จานแก้วมันจะได้สวยๆ
จะตามให้ น้อง
โอ้
เพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาเห็นเดินมาแล้วเราสุดท้ายเราอ่ะ
ย เออเออ อืม โคกไม้นะ
โคกเอามาจากเมืองไทยเพิ่งได้เปิดซิงจากครกใหญ่ของเราเปิดซิงวันนี้เลย
เอา ได้ละละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
จ้า
อืมก็ให้เหลือค้างไว้ก็ได้
อืมอย่าอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวก็จะตำ
อย่าเพิ่งไป
เอาต้องแต่งด้วยเหรอโอ้ยเกือบมันยกไปเนาะ ข้าวต้มอื่นแล้วกุ้งข้าวต้มน้องออยอื่นแล้ว
เอาเพื่อกำลัง
อืม
กินใจกับ
แครอทตุยหน่อยนึงก็ได้นะส้มๆงามๆเออนี่แหละต้องมีตกแต่งนะจ๊ะ นี่แหละถ้าผัวฝรั่งอ่าปากก็จะหนีไปทำเปิดร้านอาหารที่เมืองไทยกับน้องกุ้งจ้ะ หวานน้าไม่ได้กินง่ายหรอกรอให้ อาร์ เอส โคกนี้จะให้ อาร์ เอส ตำซั่วไว้ครับอะไรนะ
แล้วทำไมไม่
อยากรู้อยากรู้น้องเอจะเอากี่เม็ดบอกมา
โอ้ อาร์ เอส นะสี่เม็ดห้าเม็ด
กินก็ตะเลเหรอลูก
อืม
จะไปกินก็ตะเลเหรอ นี่ใจคักเนาะ
มานอนคู่เสือบัมเสือมาเร็วคู่เสือบัมเสือ อย่าไปเล่นของยายเข็มไหนไหนตาที่เฉยแอป เอาคู่เสือนี่เร็วนอนลง
อ๋อเขาจะเอาไอ้นั่นเขา เอ็มม่ามากินนี่กับโซเฟียสิลูกอร่อยเนี่ย
มา
เนี่ย
มาน้องเอ็ด
โซเฟียบอกเอ็มม่าหน่อยว่าอร่อยลูก
Nei.
อยู่โอ้กลัวเอ็มม่าแย่งกินก็บอกว่าไหน ไส้ตันเหรอโซเฟีย จิ้มกับอะไรน้ำปลาเหรอลูก จิ้มกับซีอิ๊วขาวจ้ะ อย่ากินเยอะเอาไว้ให้ป้าเข็มด้วยป้าเข็มยังไม่ได้กินเลย อือไส้ตันเน้นๆจ้ะ โอ้ my Buddha มันไส้ตัน ไหนตุ้มหูอ่ะตุ้มหัว ตุ้มหูซื้อใหม่เหรอ
Nei.
เอามาจากไหน อ๋อที่ป้าให้วันนั้นเหรอ มันเลือกเอาสามคู่ มันก็เอาเอาเหมือนมันเด้อืมอีกคู่หนึ่งนะว่าให้อยู่แต่ว่ามันยาวเกินมันจะไม่มัก อืมเดี๋ยวใส่
สาวๆกินเสร็จแล้วก็ดูโทรศัพท์จ้ะ
ตำใส่มันแบบแบบประหยัดตังค์อ่ะเออตำอยู่ อืมสุดยอด อันนี้ครกที่สามจ้ะ ครกที่สองนะตำซั่วนะกุ้งเนาะอันนี้ครกที่สาม กุ้งแซ่บแซ่บพี่น้องใส่กุ้งแห้งด้วย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
Vi ha iPod.
อย่าไปไว้แหละแบดเบิด
Kan jeg leke ute?
ไม่ใช่พี่มันไปเหรอให้มันไปเลยให้พี่มันไปอ่ะ
Kan vi leke ute?
ไปสิ ไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วยนะมันหนาวจัดประดับไหมคะ
ไม่
เพราะใช่เหรอ
ไม่กี้กระหล่ำเดี๋ยวกันกลาง
ตำส้มนี้ครกที่สามส่วนครกที่สองนี่จะตำซั่วให้ลูกชายแอบถ่ายลูกชายอันนี้ครกที่สอง อาเอ็ดกินเนี่ยแล้วก็ส่วนของแม่เอมาครกที่สามจ้า
มันมันชอบพาลูก
แต่เขารักษาหุ่นดี
เขารักษาหุ่นดูเอวสิ
อืม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ
หนูไม่รักษานะเพราะว่าไม่ หุ่นอย่างน้ำหวานอย่างพวกนี้นะไม่ค่อยอ้วนเขาเป็นหุ่นเล็ก
อืมก็ลองกินดูสิพี่น้อยก็หุ่นเล็กไม่เห็นเหรอตอนนั้นพี่น้อยหกสิบอ่ะ
แต่เราอ้วนก็ไม่ได้อ้วนเยอะเหมือนอย่างเวลาเราอ้วนนะ
อืม มันอย่างพี่เข็มหรอก อย่างที่หุ่นมันอย่างพี่เข็มหรอก ไล่มึงออกนะกูอิ่มแล้วนะไล่มึงออกจากบ้านมึงว่าเจ้าภาพอ้วนเนาะเก๋
อืม
อ้วนเขาก็สวยในตามแบบแบบฉบับของเขา
แล้วดูเก๋อ้วนดิ
เท่าไหร่ถึงหกสิบหรือเปล่าอ่ะ
แปดสิบ
หื
แปดสิบ
หลังคลอดเหรอ
ไม่สองปีที่แล้ว
เอาแล้วทำไมลดได้อ่ะเก๋
ปีหนึ่งอ่ะลด <coughs> ยี่สิบโล
ปาดปีนึงน่ะเหรอบอกพี่มั่งสิ
เนี่ยสองหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เจ็ดสิบสองนี่ลดมาแล้วนะจากแปดสิบ
ใจสู้มากเลยอ่ะขายนี่ไว้ด้วยอ่ะ
อืมแล้วแบบว่าถ่ายคลิปเนี่ยอ้วน
นายตอนแปดสิบไม่ให้ดูมั่งอ่ะไม่ได้ถ่ายไว้ไหม
นี่ไงนี่ไงแปดสิบ
ไม่เอาอยากเห็นกิโลมีไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีพอดีว่ามันคิดว่า
โอ้เก่งจังเลยอ่ะคิดว่าตัวเองจะ
จะตั้งใจทำให้ได้ก็เลยก็เลยมา
อืม
มาวัดตอนเจ็ดสิบสอง
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
พี่ดูดิมันอ้วนมากนะ
หมายถึงว่าแปดสิบแล้วและพอลดลงได้เจ็ดสิบสี่เมื่อกี้ค่อยๆเจ็ดสองค่อยมาถ่ายใช่ไหม
เจ็ดสองเออเนี่ยเนี่ย ใช่
ของแซ่บเราวันนี้
เมื่อกี้เจ็ดสี่เลยนะ
นาฬิกาสองหนึ่ง
ก็ ฝีมือ
อ๋อเก่งจังเลยอ่ะ
น้องกุ้งเหมือนเดิมจ้ะก็คือจะมียำไส้ตันกุ้งแช่น้ำปลาปลาหมึกจ้ะแล้วก็ตำมะหุ่งตำซั่วอุ๊ยอร่อย
จะไปไหน
ไปบ้านเกิดบายบายฟิลิปป
อ๋อมองพี่แล้วน้ำหวานมอง คุณสาไปส่งเอ็มม่าไปน่านึกว่าจะได้ไปกับเขาจริงๆ โอ้สีน้ำสีม่วงนะบอกโอเคโอเค เออเออ เห็นเอตุ๊กตาฟิลิปป่าไหมสีม่วงอ่ะ
ตอนนี้อีเลียนากับ
ที่จะเพื่อจะ
ไอ้น้อยมาเพิ่มอีกสองคนจ้ะสมาชิกเพิ่มอีเลียนาชอบมัฟฟินกล้วยหอมแต่วันนี้กินไม่เยอะจ้ะเพราะกินอาหารแรงมาแล้วว่าซั่นแม่เพิ่นว่า
โอ้ยมาใส่แล้วได้ล่ะ
ใส่พริก
ใส่ผิดด้านบ่ เอาอีก
หนูใช้ไอ้นี่หรือเปล่า
ใช้มือบ่
ไม่มีโซเฟียมันตั้งรหัสของมันเอง
นั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นรหัสมันเหมือน ใช้รหัสมือเหรอ
ตอนนี้แฟนน้องเก๋สาวกรุงเทพก็มารับน้องเก๋กลับไปแล้วแล้วจ้า
อ๋อต้องใส่ต้องนี่เหรอ
โซเฟีย
เคยตั้งอะไรไว้หรือเปล่า
ไอ้ข้าวบอกพี่
โซเฟียว่าที่ได้เล่นคักๆบ่ได้เล่นสำหรับเฟีย
ตาก็ดีเลย
ตอนนี้ไอ้น้อยได้เวลากลับแล้วเพราะว่ายัง เขาจะไปทำธุระที่บ้านพักตากอากาศเขาจะบ้านพักตากอากาศเขายังไม่ได้แล้วเสร็จดีเนาะ ต้องรีบมาก็รีบไปจ้ะ
ก็เอาตุ๊กตาออกสิจะได้เอาขนมป๊อปคอร์นไปใกล้ๆเอาขึ้นไหมตุ๊กตานะ
จะไปทำจะไปทำเค้กที่แขน ขายอันนั้นให้หนูเลยนะเจ้าอ่ะ
ใช่
ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้าบ๊ายบาย
เรื่องอะไร
เพราะหนูไปล้างบ้านหนูเอง